อ้าวคันนี้ใส่ของแต่เมื่อวานนะครับ ยังไม่ไปนะครับ พี่หนุ่มนะครับ รอครับ รอไปพร้อมกัน ลงของวันจันทร์นะครับ ลงของวันจันทร์ เดี๋ยวพาไปดูเมนูตอนเช้าครับ ของ รถบรรทุกนะครับ ไปดูกันเลยครับ
กักก็ลาก้อยห่างทางอีก
ผมอีกอยู่บ่
ฮะ
ได้ผมอีกบ่
ผมพอดีได้ป่ะ ผมเนี่ยผมพอดีแล้ว
นี่นะครับ เมนูตอนเช้าของพี่สีหนุ่มกับพี่สกอร์นะครับ
ขาเสื้ออีก
อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ล้างฆ่าเชื้อนะครับ
พริกได้อีกบ่
เออ อันนี้หนึ่งพอดี
อันนี้จะเป็นเนื้อเสือนะครับ ไม่ใช่เนื้อวัวนะครับ เนื้อเสือ
เนื้อเสือ โอ้ขาเสือ
ฮะ
ขาเชื้อโควิด
ฆ่าเชื้อโควิดนะครับ
ของคอยน้ำ
อันนี้เป็นแจ่วนะครับ
50 บาท
ก็จะไปคั่วนะครับ
จะถุงจะถุงถุงละจักบาท
ก็จะจกตากันครับวันนี้จะโดนแล้วครับ
กินสุกๆนะครับ
เอา6 4ก็ทีเอาสามสี่
รสนี่เยอะเลยนะครับ
หาถุงเอาหาถุง
เยอะแยะครับ
พอไปนี่
หัวโจกนะครับคนนี้
อันนั้นเลยนั่นเลยจุกให้เขาโซ่เลย ฮะสกอโซ่โซ่จุก
เลยแล้ว
จูโซ่นะครับ
เอา เอ้ย
โอ้ ยำนะเสียแล้วคุณนะเว้ย
ทำเป็นไง
ขนาด
ขาเสื้อสองบวกเลยทีเดียว
ไม่ได้ทีครับ
แดง
ปาด
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด จูครับเนี่ยเบิ้ง อ๋อ
สุดยอด
สุดยอด
ทำไม เออเนื้อเสือตัวนี้คือมันดีอ่ะ
เอาในขวาจังหน่อยก็แน่ครับ
เอาไปกูอะ สวยเลย
ว่าละบ่กลัวอะไรอะไรดอก
นึกว่ามันกระติกน้ำไหม
บัวครับ
เปิดถึงเงินหมอของเขานะ
หมองเขาครับผม
1,100บ่
1,100ครับ
บัดนี้ใส่เขาเลยสิเนาะหูเลย
แมนครับ
โอ
หุง้ไฟจุดบุหรี่ไหม เสียบอยู่รถเลยไหมไอ้
คือแน่นอนใช่ป่ะ
แน่นอนนอนแน่นอน
แน่นอนแน่นอนนอนเนี่ย แต่กูมือนี่สุดยอดเลยสมเดี๋ยวเดี๋ยวมาคลาอีกเยอะเดี๋ยวไปโต๊ะคาน้ำกันเลยมาคลาอีกได้ของเขาของน้ำกันเลย
เอาถ้าพี่ไงเนี่ยทำทาขึ้นน้ำได้สดเนี่ย
แต่มันย่อยหน่อยเนาะ
เดี๋ยว นะได้อันนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ได้จัดการเลย
นี่จะเป็นร้านกับข้าวนะครับ อยู่โรงแป้งบรบือนะครับ
แม่ค้าใจดีจัง
แม่ค้าใจดีจังเลย
แม่ค้าใจดีเซ็นก็ได้ แต่ไม่เซ็น
เซ็นก็ได้นะครับ
เดี๋ยวไปทาง ไอทีไหม
จัดเลยจัดเลยจัดเลย อัดครัวคอยเด้อ
ก็รอขึ้นเยอะนะครับ ผมเนี่ยจะเป็นคิวที่2นะครับน้าติ๋วนี่น้าตีนี่ลองคิวตั้งแต่เมื่อวานนะครับ <laughs> เพิ่งมา
อยู่คิวเท่าไหร่
ผมคิว2ต่อยสกอร์
ของกูต่อมึงมา
แม่นมั้ง
บ่มีคันอีกเลยเนาะ
โอ้ยบัวน้าตีไว้ต่อผมเนี่ย
ต่ออีกคันหนึ่งพูดอะไรคันหนึ่ง
รถคู่สกุลท่านไหนวะ ต่ออีก2คัน
ที่สองมือใด
อันนี้ครับ ต่ออีก2คัน <laughs> นะคิดยากเลยวะคิดยาก
เฮ้ยพี่ ที่สองมือใด
บ่ มึงออกมาแล้วมึงตกคิวแล้วมึงบ่ได้หรอก
โอ้ยบ่เกี่ยว นั่นขึ้นไปนี่ไปเสียบอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวไปทางกันเดี๋ยวไปทางกัน
จานนี้ไปใส่หยังเบิ่ง
มึงกันบ่มึงเจอบักตาพนมหรอมึง
เดี๋ยวอาจารย์ตักข้าวเจ้าก่อนนะครับ
บ่ได้เดี๋ยวมึงออกมาแล้วมึงตกคิวเนี่ย
เกี่ยวกันหรอก
กินข้าวเจ้ากับทอดซีนนะครับ
เอาหัวเลย
กินข้าวจ้ากับซีนไปเอาจานมาคั่วเลย
<laughs> กินข้าวเจ้ากับทอดซีนกัน
ไปวางขวเลยแม่พอวาง
อันขออนุญาตจานจากใบเนี่ยเด้อครับ
เอาอยู่ครับแต่ว่ามันพอบ่บูแท้ทางหลัง
ยืมครับไม่ได้เอาเลยนะครับ
ครับ
กินเนี่ยหาว่าคืนรถจะความไป
<laughs> จังหวะแล้วครับ จานครับ โอ้ได้การเลยนะครับ
เดี๋ยวกูจะไปซื้อเขามาอีก
สุดยอดสุดยอด
หนึ่งห้องมึงเงิน
ไปหมดเดียวกันได้ไหม
หนึ่ง
ไปหมดเดียวจัดอีกแล้ว
หนึ่งช่วยกันเนี่ย
หนึ่งใส่กันเนี่ยดิ
เอาหนึ่งร้อยเลยเนาะลูกไก่กันเดียวเนาะ
มั่วทั้งกัน
เปิดเพลงเดียวเจ้าเนาะก็ยังเนี่ย
กูเปิดกวนคนอื่นมันบ่ตื่น
เฮี ยนงานอยู่ทางไหนเนาะเฮียนงานทางไหนเนาะ
บ่ได้ยินมา บ่ได้ยินเลย
บอกอันนั้นก็จัดหนักอยู่หันเนาะ
ได้ยินมือเจ้าเนี่ย
จัดหนักนะครับนี่
ได้ยินมือเจ้าเนี่ย อัน โอ้ยอย่างหนึ่งมันนี่มันแห้งมันแห้งนี่เลยเดี๋ยวเขาได้เตือนมือเจ้าเนี่ย เอ้ยบ่เตือนเด้อมือเจ้านี่มา
โอ้ ดูพี่สีหนุ่มนะครับ
แล้วบ่นอก
โอ้ยคำบักไงเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับยำมันจะแซ่บเนี่ย
คำตาเรียก
คำตาเรียก โอ้
ไม่คำตาเหลียกไม่ใช่คำเจริญ
เห็นไหมอ่ะ มา
ดูนะครับดู
เอานำนะ
อืม ยอด
มันเขาช่วยลงไปทำไม
เอาทำไรแต่เลยวะนี่อยากน้ำอ่ะ
เดี๋ยวนะ คุยกันแล้วมา
โอ้ตับ
เราก็คุยกันนั่นพร้อม
ครับนี่ตับโอ้
จุมันบ้าง
ปาด
สุดยอดเลย
สายโหดแต่ว่าคุณนะ คำตาดูนครับพี่น้อง คุยแก้วเนี้ยอย่าไปจำหมู อ่ำโอ้ย
เอาเงี้ย
เนี่ย สุดจะนั่น
เขาเก้าไว้ที่ เขามาปังหมด
กูไปซื้อมา ร้านนี้ตัวกูเลย
งานแล้วมันเป็นยังไง
โอ้แต่เสียบเด้อไอ้เจ้าคือจูเป็นแต่เสียบแท้
เกี่ยวขันไม่เรื่องอะไรเลย
ขาเชือเรียบร้อยแล้ว
โอ้สองโบก
โอ้สามคนเหรอ กินไหม
บาด
ไอ้พวกเรากุญแจคันงานเด้อ
อ่า
รถหลวงเหรอแม่
กำลังคั่วอยู่นะครับ
งูสิรุดดิ
พี่สกอร์กำลังคั่วนะครับ ดูคำข้าวนะครับคำข้าวนะครับ
ก็ใครกิน
คำบักใหญ่เลยนะครับ เอาจานข่อยจีใส่ข้าวเจ้า
นอนดูรถก็มีอยู่
มึงใส่มึงยังใส่มึงกูอิ่มแล้วกันมึงไกลไปกัน มึงใช้ไปเรื่อยกัน
ว้ายเลยไม่ได้กินน้ำหมูว้าคนน่ะ
ที่มันถึงใจเย็น
ให้พาสันก้อนเน้นวะนี่
พาสแตกก้อนมึงจังสัน
ป๊อดหมดนะคำบักไง สาใจอ่ะ
นั่นละเอาเหมือนนั่นละ
อย่าถอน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 หมอ
ชุดจุใจนะครับกำลังคุยเกี่ยวนะครับ ปาดรับตากินเอาเนาะเนี่ยว่าตู้ สมัครแล้ววันนี้
อย่างนี้เราผู้หญิงชอบ
พอดีมีนอนเบอร์สีเพิ่มพอดีเลย
จวดเลยวะ สุดยอดครับสุดยอด
ดีมากเลยเราบอกค่าคิดบริกินน้ำมู
แมนอยู่
เกิดห่อ
เอาขากล้องมาตั้งแม่
บ่ได้เอามาครับ บ่อยากเขิกนะกำลังแสบด้วยนี่ไอ้นุ่มกำลังแสบด้วยนี่
จวดซีดีจวดซีดี
เออ
เอา
จวดครับ
มึงไม่ตีคุยมึง
อืม
เอาจัดพี่จัด
คุยคำยังไงครับ
มันก็เบิร์เนี่ยเราไม่กินข้าว
ไอ้มันนอนอยู่นั่นน่ะ ด้านนั่งมันขึ้นดูบ่ได้
จะทำ
เลี้ยงง่ายเด้อเลี้ยงง่ายเด้อเนาะเนี่ย
วันน่ะโอ้ยแต่ละคำอะ เบิ่งไอ้สกอร์ครับ
หมอมีได้ไหม
เอ้ยสุดเท่านั้นครับสุดเท่านั้น
อย่าค่ายออกมาเลย
เนี่ยคำใหญ่ๆครับ คุณเนาะ โอ้
เอาไม่เอายาไม่ห่วงนี่เลย
ไปโหลดมันเป็นแม็กดอก
โอ้ยแต่ว่าบ่มีผักแก้มเนาะ ผักนี่
เอาไปหาผักมาน่ะ
หาที่ไหนล่ะ
ไปหาเรื่อง
เออเขากีฬาอยู่ไหนวะ
เล็บยอดมะขามมาแก้มมึง
เอาคุยเห็นบ้าง
คุยครับยังไงเนี่ยซาซาไหม คำยังไงครับยังไง
ฉันจะคุยแล้วเนาะ
ไอ้ กัน
ซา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 คอยเขาครับผม
จ่ายอย่างนั้นมันอย่าง
คำตาเหลียกนะเอาไหม
อันนึง
เอา เอา นี่คำตาเดือกครับผม โอ้
คน
ไปอะไร
ดึงลงข้อเลยตาย
โอ้ยไม่โดนเราจะเจอ
ดึงออกมาดีดปัก ใส่พิษโสแบบว่า
เออ อันหมอตัดหมอตะไคร้มาเดี๋ยวตัดตึ๊บมันไหลลงคอหมอตาย
ทำไมวันนั้นทำไมไก่มาวันนั้นตายก่อนวะ
มาไกลก็นั่นคือตายเพราะอย่างเนี้ย อันมันฆ่าอันหนึ่งฆ่าเกี่ยวอันหนึ่งลงข้อเลยนะ บริตายตายย้อนเนี่ย ตะเกียอัน
โอ้แขวก็จะบ่ห่างกว่านั้นหรอก
หมอมาตัดตัดบัดเดียวมา มากัดไปดูจังเลยก็บ่ได้
เอาเทจานใส่
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับที่ไม่ได้กินท่านวัว โอ้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ